ท่องคาถานี้ปัดอุปสรรค เรียกเงินแสน เรียกเงินล้าน และเร่งลาภผลให้มาเร็วขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแจ้งทางสว่างชาแนลด้วยนะคะ ในโลกแห่งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และการดิ้นรนเพื่อปากท้อง เชื่อว่าหลายคนกำลังแสวงหาที่พึ่งทางใจ และหนทางที่จะนำพาความมั่งคั่ง และความสุขมาสู่ชีวิต คลิปนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สืบทอดมาจากพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอย่างแท้จริง นั่นคือ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เดิมชื่อสังเวียน เป็นบุตรคนที่สามของนายควง นางสมบุญ สังสุวรรณ เกิดที่ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน เมื่ออายุหกขวบ เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาลวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่ออายุสิบห้าปี ท่านได้เข้ามาอยู่กับยายที่บ้านวัดเรไร อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี ในสมัยนั้น และได้ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ อายุ สิบเก้า ปี เข้าเป็นเภสัชกรทหารเรือ สังกัดกรมการแพทย์ทหารเรือ พออายุครบบวช อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดบางนมโค โดยพระครูรัตนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดบ้านแพน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจจานุการ เจ้าอาวาสวัดบางนมโค เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เล็กเกสโล วัดบางนมโค เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายานามว่า ถาวโร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสอบได้นักธรรมตรี อายุ ยี่สิบสอง ปีสอบได้นักธรรมโท อายุ ยี่สิบสาม ปีได้นักธรรมเอก ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ศึกษาพระกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อปาน โสนันโท วัดบางนมโค หลวงพ่อจง พุทธสโล วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเล็กเกสโล วัดบางนมโค หลวงพ่อรัตนาภิรมย์ วัดบ้านแพน พระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวัน หรือวัดคลองมะดัน และหลวงพ่อเรือง วัดใหม่พินสุวรรณ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เข้าจำพรรษาที่วัดช่างเหล็ก อำเภอตลิ่งชัน ธนบุรี เพื่อเรียนบาลี ต่อมาสอบได้เปรียญธรรมสามประโยค ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอนงคาราม หลังจากนั้นได้เป็นรองเจ้าคณะสี่ วัดประยูรวงศาวาส เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค และย้ายไปอยู่อีกหลายวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงมาอยู่วัดท่าซุง บูรณะซ่อมสร้างและขยายวัดท่าซุง จากเดิมมีพื้นที่หกไร่เศษ จนกระทั่งพื้นที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญเปรียญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระสุธรรมญาณเถระ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่ พระราชพรหมยานไพศาลภาวนานุสิทธิ์ มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้อาพาธด้วยโรคปอดบวมอย่างแรง และติดเชื้อในกระแสโลหิต เข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และมรณภาพที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ตลอดระยะเวลาที่อุปสมบทอยู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์ กล่าวคือทางด้านชาติ ได้สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน จัดตั้งธนาคาร ออกเยี่ยมเยียนทหารหาญของชาติ และตำรวจตระเวนชายแดนตามหน่วยต่างๆ เพื่อปลุกปลอบขวัญและกำลังใจ และแจกอาหาร ยา อุปกรณ์อำนวยความสะดวก และวัตถุมงคลทั่วประเทศ ทางด้านพระศาสนาได้สั่งสอนพุทธบริษัท ศิษยานุศิษย์ให้มุ่งพระนิพพานเป็นหลัก โดยให้ประพฤติปฏิบัติกาย วาจา ใจ ในทาน ศีล สมาธิและปัญญา ทั้งในทางกรรมฐาน สี่สิบ และมหาสติปัฏฐานสูตร ได้พิมพ์หนังสือคำสอนจำนวนมาก และบันทึกเทปคำสอนกว่า หนึ่งพัน ม้วน นอกจากนี้ยังได้แสดงธรรมเทศนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์เป็นครั้งคราว นอกจากนี้ยังเดินทางไปสงเคราะห์คณะศิษย์ในต่างจังหวัดและต่างประเทศทุกปี ทางด้านวัตถุ ท่านได้ช่วยสร้างพระพุทธรูป และถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนามากกว่า สามสิบ วัด รวมทั้งการบูรณะฟื้นฟูวัดท่าซุงด้วยเงินกว่า หกร้อย ล้านบาท ได้สร้างพระไตรปิฎก หนังสือมูลกันจาย และถวายผ้าไตรแก่วัดต่างๆ ปีละไม่ต่ำกว่า สองร้อย ไตร ทางด้านพระมหากษัตริย์ ท่านได้สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยการจัดตั้งศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ศูนย์นี้ได้ดำเนินการสงเคราะห์ราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทั้งการแจกเสื้อผ้า อาหาร และยารักษาโรคแก่ราษฎรผู้ยากจน การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ การส่งหน่วยงานแพทย์เคลื่อนที่ออกรักษาพยาบาลราษฎรผู้เจ็บป่วย การให้ทุนนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน การบริจาคทุนทรัพย์ให้แก่มูลนิธิและโรงพยาบาลต่างๆเป็นต้น นับได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ เป็นปูชนียบุคคล ผู้เปี่ยมด้วยความกรุณาเป็นปกติ พร่ำสอนธรรมะ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ตลอดจนสงเคราะห์เกื้อกูลมหาชน ด้วยเมตตาตามหาศาล สมกับเป็นศากยบุตร พุทธชิโนรสแท้องค์หนึ่ง นอกจากนี้แล้วหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นสมุดข่อย ที่พระอรหันต์ในอดีตนามว่า พระพุทธโฆษาจารย์ เขียนคำพยากรณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งเป็นคำทำนายที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างมากในสังคม ดังเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จวัดท่าซุง ทรงปริวิตก และทรงมีความห่วงใยประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระองค์ได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมือง ในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร ท่านได้ถวายพระพรพระองค์ว่า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เปรียบเหมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไป ทั้งนี้ชื่อของพระราชพรหมยาน มักถูกนำไปเชื่อมกับแหล่งที่มาของพุทธทำนาย และคำทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาลสมัยรัตนโกสินทร์ ต่อไปนี้จะขอกล่าวถึงคาถาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หรือคาถาขอเงินล้าน ถือว่าเป็นพระคาถาที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย ซึ่งเชื่อว่ามันภาวนาเป็นประจำ จะเกิดสติ ตั้งมั่นอยู่ในความดี บันดาลโชคลาภ ทำมาค้าขายดี เรียกทรัพย์ ธุรกิจราบรื่น สวดในเวลาไหนก็ได้ หรือสวดหนึ่งจบ เก้าจบ สามสิบจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ ตามความสะดวกดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิติโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การท่องจำถ้อยคำ แต่คือกุญแจที่จะไขไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ตามคำสอนของหลวงพ่อแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการภาวนาคาถาให้ได้ผลสูงสุดคือ การประกอบพร้อมด้วยหลักปฏิบัติสามประการ หนึ่ง ความเพียร หมั่นสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละเก้าจบ หรือสามสิบจบ หนึ่งร้อยแปดจบ ตามสะดวก อย่างสม่ำเสมอไม่ให้ขาด สอง ศีลธรรม รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่ประกอบอาชีพที่ไม่สุจริต เพราะคาถาจะศักดิ์สิทธิ์ได้ ก็ต่อเมื่อผู้สวดตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม สาม ความขยัน สวดแล้วทำ ทำแล้วสวด ต้องประกอบสัมมาอาชีวะอย่างขยันขันแข็งด้วยตนเอง อย่าหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จงมีดวงจิตที่บริสุทธิ์ มีความศรัทธาตั้งมั่น และขอให้พุทธานุภาพ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และบารมีของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ จะช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง และดลบันดาลให้ท่านประสบแต่โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกความปรารถนาที่ชอบธรรมเทอญ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยความสุขเงินทอง